สวยไหม สวยป่ะจ้า อันนี้คือ ขนมเค้กใบเตยค่ะ เค้กใบเตยแม่แม่แม่แตนค่ะหัวกะหัดเฮ็ด เจ้าว่าสิออกมาดีแสดงว่ากะหัดเฮ็ดก็อยากได้สูตรมันอยู่ผู้ใดมีสูตรคอยให้เด้อ มาสอนแน่จ้าผู้ใดเฮ็ดขนม เป็น แม่แตนลองเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดมื้อแรกนี่เนี่ยอันนี้ ลองเบิ่งเบิ่งในคลิปเพิ่นจักว่าถือคือง่าย จักว่าถือคือบ่ถือเดาเดาโดนๆไป <laughs> แค่มาหนึ่งลองเบิ่งเนี่ยค่ะ แล้วก็เต็มถ้วยพอดี ลงทุนบักหลายเด้นี่ไปซื้อของบ้านสามรอบพุ่น ซื้อแป้งซื้อบักพริกโอ้ซื้อแป้งซื้อกะทิซื้อ <laughs> จักเขาสิได้ขึ้นหรือบ่นี่ <laughs> ลูกก็ว่าอย่างเฮ็ดก็เลยลองเบิ่ง สิว่าสุกแล้วล่ะ สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิเอาไปร้าน คาเฟ่ลองเด้อ อันนี้คือเค้กใบเตยค่ะ คนที่ปั้นเตยให้คือวิทยา <laughs> มือขวา <laughs> มันฮ้อนนี่เลยแหละ สวยก็ เต็มพลอไปแล้วดีดี
แม่เอากิน กินดีมันแม่ดี แม่ค้าขนม โอ้ย กุญแจรถ เอาขนมไปขายก่อนพี่น้อง